กีตาร์กูเป็นกูครัวเอ้ย
โอ้ โอ
จริงๆมึงได้โกคุเอ้ยมึงได้เวจิต้าด้วยไม่ใช่เหรอครับแล้วเจ้าไม่เป็น
้
กูได้แต่กูมือลั่น
มือได้ไม่กดเป็นได้ตัวอะไรคัมมอนใช่ไหม
ใช่
ว่าแล้ว มันมีโค้ดฟรีให้สปริงอยู่นะ 20
ชามอน เราจะ
พี่
อัน
สู้
การ์ดเข้ามาได้เลย เขาเข้ามาได้แล้ว
เรียบร้อยแล้ว <laughs> ส่งไปเรียบร้อยแล้วเกลือทั้งหมด
ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยเดี๋ยวค่อยไปเล่น
ตอนนี้กูมีภารกิจลง co-op ในเกมนี้ครบ16 ครั้ง
Made in Heaven
กี่มัว
พรุ่งนี้ต้อง <laughs> พรุ่งนี้ค่อยฟาร์ม
ชักดาบ
โชคดีนะทุกคน
ตังต่อ
โชคดีนะทุกคน
ถ้าเกมนั้นมันสนุกเดี๋ยวกูไปร่วมแจมเลย
มันสนุกอยู่นะแต่มันไม่สนุกตรงที่แบบมีอย่างช้าเวล60ตีพี่ตายแหละ
เอ้ยแข็งแกร่ง
ใช่พี่จะเป็นอย่างชาตรี
แข่งเซิร์ฟเดียวกับมึงอะไรกัน
เหรอกูก็โดนโกคูก็ตบมาโทษที
กูโดนอย่างช้าตบไปไหนไอ้สัสเวล60เลยไอ้เหี้ย
ถ้าเกมมันสนุกกูว่ากูน่าจะฟาร์มยาวแน่
คือ defense ไม่อัพยากที่หายเลยไอ้เหี้ย กูลงแบบกดไปเรื่อย
เล่นแบบน้องโลได้ไหมพี่อัพแต่ดีฟอะ
โอ้โหอย่างงี้ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้นะก็แล้วแต่
แล้วแต่เลย
แต่ว่ามันมีอยู่สองอย่างในการอัปเกรดอ่ะเจ้าจะไป training แบบ stack หรือว่าไปเก็บ แบบเป็น point
ใช่
อ่ะอย่างประมาณ
point
ระดับกูแล้วอะพี่สองอย่างพร้อมกันไปเลย
เป็น point เอาไว้อัพสามอย่างคืออัพเลือด อย่างแรกอัพเลือดแล้วก็อัพ speed อันที่สองอัพ speed อันที่สามอัพ damage
ลุยต่อกันสินะ
ตอนนี้ จะมาลองถ่ายดิ จะมาลองถ่ายดิ
เดี๋ยวไปดูในวิดีโอเอาพี่
รูปเป็นยังไง
บิสวาม simulator
ไปดูในวิดีโอเอาเดี๋ยวผมอัพ
เป็นยังไง
YouTube เอา
เอ้าถ่ายคลิปอยู่เหรอ
What the
ถ่ายคลิปอยู่
กูไม่เล่นบิสวามนานแล้ว
ถ่ายคลิปอยู่ ลุยไปเลย1 ถึง 1 ถึงที่5
ดีฮะ
โอเคสามคนสู้ได้
ไหวอยู่แล้ว
ได้
มาแล้วอ่ะ
ไปเลย
โอเค พรุ่งนี้กูค่อยมาฟาร์มกินนี่ต่อเก็บไปแค่เก็บไปครบ
อ่า
3,000 เม็ดแล้วค่อยไปสุ่มต่อ
ไปแทงแล้วไปแทงแล้วไปแทงแล้ว
ไม่ต้องแท็ก ผมล่อเอง
ตามที่อัพก็แทงแอปอัพ stat สูงกว่ากูแล้ว
พี่หนีไปเล่นเกมอื่นเยอะอย่างเงี้ยแหละ
ได้ที่มีหลายเกมต้องเล่นแต่ตอนเนี้ย แล้วลบทาง JP มั่งอินเด็กมั่งไอ้เหี้ยได้ตัวใหม่มาเพียบเลยต้องไปอัพคือมาเลย แม่งตังค์ไม่มีไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หมดตัว
แทงแล้วแทงแล้วแทงแล้ว
มึงไอ้นี่มึงอย่าเรียกหน้ากากอะไรเรีย
เลือด ไม่ต้องแทงไม่ต้องแทงแทงเอง
กสิ่งติดหน้ามาก่อน
แทงเองหลบไป
กูไหลตู้แตก
นี่ไงเนี่ยคนอื่น เห็นไอ้กัสแม่งใส่ชุดขาวเหมือนหมดเลย ไม่จู่ๆไปเยอะไอ้น้อง
ตามนั้นพี่ผมเคยบอกพี่ไปแล้ว
เอาพี่กัดแตกเหรอ
มันจะ
จบแล้ว
ใช่จู่ๆก็ลื่นตกลาวาดี
มาเรื่อย ถ้าสมมติ
เกลียดบั๊กนี้เอาติดบั๊กแล้ว
อีกแล้ว กูกำลังเข้าไปตอนนี้รอก่อน
เรียบร้อย
ทำอะไรกัน
Kurama เกิดแล้ว
ที่จริงที่กูไปเล่น Anime Battle Simulator ไม่ใช่หรอกอยากได้โกคูก้อนเฉย
นะ
Up to you
โอ้ยโอ้ย กู
ใครล่อไปนู่นฟ้า
ดีไส้แม็กแม่งเอาออกเอาไส้แม็กออกมาก่อนเนี่ยไม่งั้นยิงขาตัวเองตายแล้ว
ถึงชีพมันต้องถอด
เอ้ย what the fuck are you doing man
เป็นไร
ดู <laughs> จู่ๆมันก็ลอดตีนไปเฉยเลยครับ
อ่ะ
ว้าว
ไม่ใช่
แย่ว่ะ
ไม่ติดบักแล้วมันติดบักแล้วบอส
เรียบร้อยแล้วเหรอไปตอบ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
มันติดบักเพราะค่าไงล่ะ
ก็ข้ามที่ติดบั๊ก
หายแล้วเนี่ย
อ้าว ไปหาแซลมอนแล้ว
หาสายแม็ก
หลบสิ
ทำไมกูมีอะไร
แซลมอนตก
ครับ
ให้เล่นหลายอย่างแล้วช่วงนี้มา
ได้อะ
แมป simulator มันกลับมาอีกแล้ว ที่มันได้เงินเยอะกว่าเมื่อก่อนป่าวะ แล้วกูคิดไปเอง
ก็มัน 1.5 เท่านี่นะ
อ๋อใช่ อีกตัว
อันนี้ ช่อง TFC
โซรูและคามีห้า
แพงกว่านี้ใช่ไหมความเยอะมากเลย
ถ้าในเกมนี้แม่งโคตรเบาเลยครับ
เบาสุดๆคาลิตก
และกาลิกันอ่ะ ไม่มีอ่ะ
การลิกันแม่งไม่มี
จัง
แล้วกูก็กิ้งไปอีกแล้ว
ไม่ตาย
อ้าวเข้าได้เฉย
ยังไม่ตายโอ้ยชิบหายเลื่อนเหลืองแล้วครับท่าน
ว้าว
ไปไม่ได้ อยู่บนกลางอากาศ แต่ข้าทำสิ่งนี้ได้
พวกเจ้ารู้บอกว่าข้าขี้เกียจความแบบนี้ยิ่งนัก
ปล่อยเฉยเองแค่ปล่อย
ข้าก็อยากไปฟาร์มแบบนั้นนะแต่แบบนี้มันคูณ
แค่
ข้าเลยนั่งฟาร์ม
แล้วฟาร์ม
จนกว่ามันจะ
ใช้ให้คุ้มค่า
จาก ที่ 8ตอนนี้ฟาร์มได้เท่าไหร่
จนกว่าจะหมด
ตอนเนี้ย
ฮะ
ฮะ
ฟาร์มแบบนั้นจากที่8ไปไม่เท่าไหร่ตอนเนี้ย ของกั๊กอ่ะ
จากเวล 28หมายถึงกูเหรอ
ใช่ของกั๊กอ่ะ
อ๋อ ก็เป็นเวล30กูไม่ค่อยสนใจเรื่องเวลนะสนใจเรื่อง
จูม
stack ซะมากกว่า
แต่
ถ้าเกิดว่าเวลก็เวล100ได้เลยแหละ
สุ่มสแตนเกลือแป๊บ
อ๋อ ใส่เกลือโอ้
ถ้าเกิดไม่ได้ไอ้สน stack
เอื้อ ไฮยุฟังกี
มาโอคุมะ
พี่อย่าพูดชื่อรายการชาวบ้านชาวเมือง
เออตอนนี้
กูติด
ก็ว่าอยู่
พี่อย่า
ตอนแรกอยู่
ตอนนี้รู้สึก
ไปพูด
ห้องพูดคุย
เห็นชุด
ได้เลยหน้ากากไม่เข้าสิวเลย
โอ้ ย เขา
ว้าว Kurama กู
เดจาวูอะ
โอเค
ใครเปิด แต่
ว้าว
ไม่ได้
ว้าว
ว้าว
มีคนเน็ตดี
Kurama กูเน็ตแหลกใช่ไหม
น่าจะเป็นผลกระทบมาจากฟัน
เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ย Kurama กูใช้กิกิสัน
คุณละมา
Kurama กูใช้กิกิสัน
เฮ้ย ติดแล้วติดแล้ว
โอเค
โอเค หลุดอีกแล้วโอ้ยไม่ตายสิ
Kurama กูโดนผลกระทบเลย
โดยผลกระทบของคิงคริมสัน
กูก็โดนผลกระทบนะทำให้กูหลุดเลยตอนนี้
ไม่มันโดนผลกระทบมาจาก <laughs> จู่ๆมาใช้กิมสันมาหา
เกลียดเน็ตตัวเองจริง
เน็ตข้างบ้านเอาไปใช้
พี่ก็อยากกลับไปบ้านนะแต่ไม่เอาดีกว่าจะกลับไปบ้านนั้นแม่งตอนคืนแม่งคุยไม่ได้อีกไม่เกลียดเลย
เน็ตดีจัด
เน็ตดีจะแลกกับการที่แบบกูต้องนั่งฟังเงียบๆกูไม่ชอบ
โอ้ยเช็ดรถแรงไม่น่าเข้าระยะใกล้เลย
ว่ากูต้องปรับอะไรมันแปลกๆนะ
พักฟื้นร่างกาย
อ๋อ
โอ้ได้ตังค์เยอะดี ขอก
โอเคนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล้ม Kurama อย่าง easy นะครับ ก็คือเราก็ต้องมีเพื่อนที่แบบฟอร์มมีของประมาณนี้สัก3คน แล้วก็มีแบบมีกิมัวของแอสตาเพื่อแบบตี damage เขาให้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โอเวอร์โฮก็ได้โอเวอร์โฮหรือกิมัวแอสตาก็ได้ แต่ห้ามแบบคุณมีพลังของ Kurama และอะไรพวกนี้แล้ว ให้แนะนำว่าใช้แอสตาดีกว่า นะครับ ผลปีศาจก็อย่าเพิ่งไปใช้เลย ส่วน stand ก็ใช้ Make in Heaven ครับแรงแรงสุดแล้วในเกม นี่ครับ เดี๋ยว combo ให้ดูก็กด skill กระสุนวงจักร5สี แล้วก็กระสุนวงจักรดาวกระจาย หรือกระสุนวงจักรไอ้นั่นกระสุนวงจักรสัตว์หาง ผมเรียก5สีแล้วเรียกง่ายดี แล้วก็บอลสัตว์หางครับ แล้วก็กิโมแอสตาต่อกด X skill X ของแอสตา แล้วก็ combo อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะตาย ให้แบบสมมตินะคุณไม่มีของแบบคุณก็ให้เพื่อนแบกครับ คุณก็ ค่อยๆแบบ ให้นั่นไปทำ damage ไปเรื่อยๆแล้วก็ลุยต่อไปเรื่อยๆจงลุยดันเรื่อยๆครับ มันจะมีโอกาส drop เช่น โอกาส drop แบบ random คือ power จะมี bullshit mode แล้วก็กระสุนวงจักร5สีแล้วก็กระสุนวงจักรดาวกระจายแล้วก็ tail minute ball นะครับ หรือกระสุนสถานนั่นเอง แล้วคุณได้มาแบบสัก 2-3 skill อย่างเงี้ยได้สัก2 skill เนี้ยคุณก็ easy แล้ว แล้วก็เน้นค่า speed ก็ควรสัก5ล้านนะครับ ประมาณ5ล้าน แล้วก็ค่ากระโดดก็ประมาณสัก5ล้านเท่ากัน ส่วนพวกนี้ก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวคุณก็ได้ damage เพิ่มเองครับ ลุยต่อ กลับมาแล้ว
มันไม่เข้า
ไปลุยต่อได้แล้ว กด combo
โอ้ สิ
โซโล กดฟันระยะบน ดาบแอสตา
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นคนบินได้
ดาบโอ้ยไม่โดน สวย
ไปแล้ว
ติดบั๊กแล้ว
easy ติดบักแล้ว
และอีกคนนึงก็หลุดไปแล้ว
โดนดีดนิ้วแล้ว
เฮ้ย บ้าเอ้ย
เน็ตดีป่ะพี่ ชอบ
เป็นแบบนี้ทุกทีเลย
<laughs> อ๋อโดนเต็มๆเลย เรียบร้อย easy
นี่ดู ใครรักวิกง
เดี๋ยว
แต่
เขาไม่ได้จ่ายใช่ไหมกูก็ต้องไปตัดออกอีกเหี้ยเอ้ย
ก็บอกอยู่ให้ตัดตอนล้อออกอะ
ไม่ต้องตัดหรอก
ไม่งั้นเสียเวลา
ไม่เปล่าประโยชน์
เดี๋ยวจะมีแบบไม่ไร้สาระเข้ามา
คือสู้ไปก่อนนะตอนนี้กูยังวิ่งไม่ได้นะ
แล้วเข้ามาทำไมเล่า
ไปลุยทุกคน
สู้ไปก่อนนะ เฮ้ยตกประมาตาย
เอาเลย
เตะกินลื่น
ถ้ามึง วิ่งไปทางนั้นทำไม
มีคนลื่น
บนพุ่งวิ่ง แหมสุดยอด นี่แหละเน็ตดี
อ้าวชิบหายแล้วลืมมอง
ดีมีคุณภาพ
ว่ากูล่วงตอนไหนวะ พลังขึ้นเต่า
พลังแห่งโนวาเลเซอร์
พลังแห่งโนวาเลเซอร์ โอ้ยใครเข้าดิสวันนี้ ติดแล้ว
เดี๋ยว
มันติดบั๊กแล้ว
สวย
เอ้าเผลอไปกด C ไม่ใช่เผลอไปกด Z นี่หว่าชิบหายใช้ skill ผิด
แซดอยู่ไหนวะ
รังคือเต่า
ไปเลยพลังแห่งโบ
ตุ้ม
เลีย
จะเริ่มแล้วอีก4 วิ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไม่หายด้วยเอาตรงมา
2 1 go ตอนนี้เซิร์ฟกำลังคูณ 1.5 อยู่เราต้องการ3
ไหนวะ ซีเซิร์ฟเวอร์
โอ้เริ่มแหลกแล้วเว้ย
ด้านล่างสุดจริงเหรอวะไม่ใช่
โอ้ย โมโห
ไหนวะ
ปิ้ว ใครยืนนิ่งๆ
ฮัลโหล สวัสดีคุณละมะ
มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
จะตาย
ใครเห็นกระโดดสโลว์คงไม่ต้องแปลกใจ
ชื่อแมปว่าอะไรวะ
ดีนะเข้าไปเทรดอยู่
โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
ล่างสุดนั่นแหละพี่อันนั้นแหละ
บอส
ล่างสุดเลย
โอเคถูกละ ไม่มันเห็นเป็นไซตามะกับออไม้สู้กัน
เออนั่นแหละ
ใช่
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แบบสุดๆไปเลยล่ะ
ใครจับเซจามะกับออมันไปสู้กันวะ
คือเจ้าของเกมนี้ โอ้ยเลือดแดงชิปแล้วชิปกายแล้ว
เดี๋ยว เป็นเบ็ดนิดเดียวไม่ถึงตาย
ไม่ถึงตาย
โอ้น่าจะถึงตายอยู่เป็นเลือดเมื่อกี้
โป่ง
อย่าเปิดเดอะเวิร์แบบหน้ากูดิสัตว์แหลกเฮ้ย
ยังไม่ทันเปิด
ยังไม่ใครเปิดเลย
ไม่มีใครเปิดเลย
ไปเปิดไอ้สัตว์ กูแหลกไอ้เหี้ย
โชคดีทุกคน
แล้วล่อวิ่งกันไปทำไมเราตีไม่โดน
ก็บอก ว่าแหลกก็แหลกไอ้เหี้ยมึงยังจะเปิดต่อหน้ากูอีก
เคที
ใครเปิดไม่มีใครเปิด
ใครจะตายแล้ววะนั่นน่ะพี่กัสที่จะตายหาแล้วน่ะ
กูบักเองวะ
ไปพักก่อนไปพี่
ติดบักแล้ว
นี่อะไรอะไม่ได้สังเกตเลย
เอาเฮ้ยรอทีเดียวติดบั๊กเลยเหรอวะ
ธรรมดา
ธรรมดานี่ ปกติดี
อ๋อ ดี
โอ้โห170 ล้าน
โอ้โอ้เนี่ย
เจ็บ
มิลเลียนเลยเหรอ โอ้แรงหน่อย
170 ที โคตรแรงเลย
โอ้ยเหี้ยเจ็บ กลับเอาน้ำแข็งไปแดกเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ย กลับไปที
เชื่อ
อืม
เซิร์ฟเวอร์คูณยังไม่ติดอ่ะ
ไม่งเขาแม่ง
โอ้ พลังน้อย
อีกบักเสย
อืม
อีกสักรอบไหมปัง
อยู่ต่อ
ท้อใจ
อืม
โอเคทุกคนก็จะงงว่าทำไมปุ่มนี้มีคือปุ่มเซิร์ฟวีนะครับผมซื้อเซิร์ฟวีมาเพื่อมาฟาร์มล้วนๆเลยที่จริงก็เล่นเซิร์ฟปกติได้แล้วล่ะแต่ว่ามาซื้อเพื่อฟาร์มไปก่อน แล้วก็ ขอปิดคลิปของเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ของพวกเราและอย่าลืมกดไลค์เพจ swfamily ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
I'll never forget this.